โอ้โห มาแบบนี้กินเต็มไปเลยสิจ้าดอกนี้ สองพันแปดร้อยเก้าสิบห้าคูณสิบสอง นะ ฟาดมา super mega โอ้โห
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่สนับสนุนให้ทำตามโดยเด็ดขาด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ไม่ควรรับชม
สี่ห้าก็กราบสวัสดีพวกทุกคนกันด้วยนะคะพบกันอีกแล้วกับเจ๊สมายสายปั่นวันนี้เจ๊ก็อยู่กับแจ็คเก้าเก้าแปดเจ้าเก่าเจ้าประจำที่เจเลือกเล่นนะ ใครกำลังมองหาเกมสล็อตเล่นง่ายจ่ายจริงมีบริการพรีเมียมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเล่นง่ายจ่ายจริงที่นี่ที่เดียวเว็บตรงไม่ผ่านเอเย่นแจ็คเก้าเก้าแปดเนาะใครอยากตามเจมาเดี๋ยวเจจะทิ้งรายละเอียดเกมไว้ที่ปักหมุดเลยก็แล้วกันนะครับผมวันนี้ก็จะมาเลือกเล่นเกมสล็อตค่าย พี จี เนาะ Ganesha Fortune เนาะหอบทุนมา สามพันหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด บาทนะขออนุญาตทำการซื้อฟรีเกมเลยก็แล้วกันเนาะในราคา สองพันสองร้อยห้าสิบ นะคะอยู่ที่ bet สามสิบ นะมาลุ้นกันว่าเราซื้อไม้นี้จะได้ซื้ออีกไม้สองไม้สามไม้สี่ไม้ห้าหรือเปล่าเนาะยังไงเจ๊ก็ฝากรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นเนาะเจ๊ไม่แนะนำไม่สนับสนุนให้ทำตามเด้อจ้าโอ้โหเปิดมาก็รางวัลก้อนโตแตงโมสองใบฟ้ามาที่หกร้อยห้าสิบสองบาทอะไปต่อนะทุกคนก็คือเลือกเล่นค่ายนี้มาสักพักหนึ่งโอ้โหเอาดิโอ้โหบวกมาเพิ่มมาอีกแปด free spin นะทุกคนเอาเรื่องว่ะเออเปิดมาก็หวานเจี๊ยบเลยนะคะทุกคนเอาเรื่องไหมล่ะเออพูดถึงไหนแล้วเนี่ยแจ็คเก้าเก้าแปดนั้นเลือกเล่นมาสักพักหนึ่งได้เลยทุกคนก็คือเขาแบบเวลาแจกเขาแจกง่ายเนาะแล้วก็แจกเร็วด้วยนะก็แบบนี้แหละทุกคนดูกันเอาเองนะแล้วเขามีเกมใหม่เกมเก่าเขาอัพแบบรัวๆนะคะทุกคนไปต่อไปต่อโอ้โหหมุนสิบเอ็ดฟรีเนี่ยยาวๆเลยจ้ามายังไม่นอนนะคะณตอนนี้ <laughs> ปั่นยันเช้าแม่งทุกวันนะคะทุกคนอ่ะไหลต่อไหลต่ออีกสิบหมุนฟรียั่วๆไปเลยต้องได้ต้องโดนทีนะอ่ะโอ้โหมาดีคูณยับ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 เลยดอกนี้สองร้อยห้าสิบหกคูณสิบสองฟาดมาหนึ่งพันนะคะผมเออมันต้องได้ต้องโดนนะคะทุกคนต้องได้ต้องโดนนะคะสุดปังอลังการงานสร้างนะคะโอ้โหเคต้องมาแล้วปะเอ้ยไม่ทำไมไม่มาเลยเนี่ยหวานตั้งแต่แรกๆนะคะทุกคน <laughs> แม่แม่ โอ้โห อยากให้เจ้เล่นเกมไหนรีวิวเกมไหนก็สามารถเมนมาพูดคุยกันได้นะคะ เมนมาบอกเจ้ได้เนาะ เดี๋ยวเจ้จะเอามารีวิวให้ทุกคนดูเนาะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เจ้ด้วยเนาะ กดติดตามเจ้ไว้นะ เพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่นะ เวลาเจ้ลงก็จะได้ตามๆกันมาทันนะทุกคน มา เออ เหลืออีกสองหมุนฟรี แต่คือตอนนี้เราก็ได้ทุนกลับคืนมาแล้วแหละ เราก็ต้องน่าจะได้ซื้ออีกสักหนึ่งหมายนะทุกคน อ่ะ ป่ะ โอ้โห ไม้สุดท้ายยังมาได้นะ ยังได้ยังโดนนะคะ อ่ะ โอเค ทุกคนก็บวกมาประมาณหนึ่ง หนึ่งพันเนาะ เราหอบทุนมา หนึ่งพันหกร้อย เนาะ เอาไปต่อ รอบนี้ก็ปรับเบ็ดมาเป็นเบ็ด หกสิบ นะ ซื้อในราคา สี่พันห้าร้อย นะคะ มา ได้ซื้อไม้ที่สองนะ ได้ไปต่อนะทุกคน คลิปนี้ก็อาจจะ มาเล มาช้านิดนึงเนาะ มาช้าแต่ก็น่าจะมาชัวร์นะ มันต้องได้ต้องโดนเนาะ เออ ไป ใครอยากตามเจ้มาทุกคน ใครอยากเป็นเจ้าของรางวัลก้อนโตรางวัลเมกะแบบเจ้นะ ห้ามพลาดเลยนะคะ แจ็คเก้าเก้าแปดเขามีครบจบที่นี่ที่เดียวเนาะ รายละเอียดเกมก็อยู่ที่ปักหมุดนะ โอ้โห ดอกนี้ฟาดอีก สองพันหนึ่งร้อย นะ มา โอ้โห กินเต็มไปเลยสิจ้าดอกนี้ อือเคมานี่ โอเคมาน่าจะได้เยอะนะทุกคน อ่า ตอนนี้คือได้ทุนกลับคืนมาแล้วนะจ๊ะ เออ เอาดีเมกะมาอีก สองพันสามร้อย นะ มาตอนนี้คือได้ทุนกลับคืนมาแล้วแหละ แต่ต้องดูก่อนว่าเราจะบวกมาเพิ่มหรือเปล่า ถ้าบวกมานิดหน่อยเนาะ ถ้าแบบเจยังอยากไปต่อก็เจก็จะซื้ออีกนะ <laughs> โอ้โห ถ้าไม่หมดก็ไม่พอใช่ไหมเนี่ยเจ <laughs> ตลกตัวเองว่ะ อ้าว รอบนี้ก็ โอ้โห รอบนี้ก็ เหมือนเดิมนะทุกคน ได้มาพันเดียวเองเนาะ รอบนี้ น่าจะซื้อสัก อ้าว โอ้โห ตังค์ไม่พออีก อ่ะ ลดมาเบียดห้าสิบ ซื้อเหมือนเดิม สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ นะรอบนี้นะ อ่ะ มาลุ้นกันนะทุกคน ทุน สามพัน ของเราเล่นได้นานมากเหมือนกันนะ ซื้อมานี่รอบที่สามแล้วนะ <laughs> รอบที่สามนี้มันจะ จะต้องโดนแล้วปะ ถ้าไม่โดนนี่คือ โอ้โห ถ้าไม่ได้ก็คือจบ ถ้าได้ก็คือจบนะ ไม่ไหวไม่ไปต่อนะ รอบสามเนี่ย อื้อหือ รางวัลก้อนโตแตงโมสองใบฟ้ามาที่ หนึ่งพัน ยั่วๆจ้า มา อีกห้าไม้นะ โอ้โหกำลังมันเลยนะทุกคนก็เอามันอยู่นะ สามพันแม่งซื้อได้ตั้งสามรอบนะ มาต้องได้ต้องโดนแล้วนะ เออ เอมา โอ้โห เสียดายว่ะ ดอกนี้กินเต็มไปเลยสิจ๊ะ มาแบบนี้ อ้าว ดอกนี้ โอ้โห ต้องปังมากแม่ สองพันแปดร้อยเก้าสิบห้า คูณสิบสองนะ ฟาดมา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ ปังไหมล่ะ เออ ปังไหมล่ะ อืม เอาจนได้มาแตกไม้ที่สามนะทุกคน super mega มา หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อย นะครับผม มา เออ คุ้มแล้วแหละ ไม่ไปแล้วนะทุกคน มาช้ามาชัวร์ เจ๊บอกแล้วว่ามาช้าแต่มาชัวร์เด้อ โอ้โห ปังมากทุกคน เอาจนได้นะ <laughs> ยอมใจตัวเองเหมือนกันนะ ตอนแรกก็ใจใจตุ้มๆต่อมๆเหมือนกันว่า โอ้โห ไม่เคย ปกติไม่เคยซื้อแบบหนักขนาดนี้ไง ซื้อสามรอบไงทุกคน ปกติได้มาก็หยุดแล้ว อันนี้ไม่หยุดไง เออ มา ดอกนี้ฟาดมาอีกเท่าไหร่ สี่ร้อยห้าสิบ เออ ก็ได้อยู่ ได้อยู่ มา จบไปนี่เรียบร้อยนะทุกคน กับการเราซื้อไปสาม สามครั้งนะ เออ บวกมา หนึ่งหมื่นสามพัน โอ้โห ปังมาก ถือว่าคุ้มนะ โอเคครับผม ขออนุญาตไม่ไปต่อเลยก็แล้วกันเนาะ ฝากกันไว้ด้วยนะคะ แจ็คเก้าเก้าแปดเนาะ ใครอยากเป็นเจ้าของรางวัลก้อนโต อยากมีเงินหมื่นแบบนี้ห้ามพลาดเลยเนาะ สำหรับวันนี้เจ๊ขอตัวลาไปก่อนเนาะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าหรือ อี พี หน้านะจ๊ะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีจ้า บ๊ายบาย